สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา ดูแบบ ไวๆสำหรับ Abyss ทุกชั้นเลย ตั้งแต่ชั้น เก้า สิบ สิบเอ็ด และก็ สิบสอง นะครับ ว่า
ちょっとビリビリさせない。
วิธีวิเคราะห์หรือว่าเอาตัวลงเนี่ยมันจะประมาณไหนนะ ซึ่ง มันจะเป็นมุมของผมคนเดียวนะ เพราะว่า ผมก็จะเลือกตัวที่ตัวเองเล่นแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย คุณอาจจะไม่มีตัวที่ผมมีก็ได้ ดังนั้น ก็ดูไว้เป็นแนวเฉยๆก็ได้ว่าผมวิเคราะห์ยังไงแล้วก็ เลือกตัวลงยังไงอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งไม่ต้องทำตามก็ได้ แต่รู้ไว้ก็ดีสำหรับ วิธีการตัดสินใจในการเลือกตัวละครลงแต่ละชั้นอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ งั้นเราไป เริ่มกันเลย ไป โดยที่เราก็จะเริ่มกันที่ดูก่อนว่าพรแห่งจันทราเนี่ยอะไรนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้คือการทำปฏิกิริยาไม้กับไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ย เราก็จะจำไว้ว่าไม้กับไฟฟ้ารอบนี้ เจ๋งนะ แรงนะ แล้วเราก็ค่อยเลือกตัวแล้วก็ดูดูศัตรูครับ อ่า ดูดูดู ซึ่งเอาจริงๆชั้นเก้าเนี่ยยังไม่ยากเนาะ ดังนั้นผมก็จะพยายามไปไวๆเลย อย่างห้องล่างเนี่ยผมจะเลือกเป็นทีมมอร์กาน่าหรือว่าทีมทีมฟรีส ทีมฟรีสที่มีเวนติรวบ แล้วก็ทีมบนจะเป็นทีมชิล ทีมแบบว่ายาเอะ แล้วก็มีสองน้ำเป็นเย่หลานกับโกโคมิ แล้วก็มีพืชหนึ่งตัวเป็นนักเดินทางนะฮะ ซึ่ง ด้วยความที่ยาเอะมันสบายมากเลยอะผม ผมก็เลยชอบเล่นมากๆเลยนะเนี่ย วางวางวาง เสร็จแล้วก็ นี่ครับเอานักธาตุมาทำปฏิกิริยาธาตุไม้
どの目が出る
เสร็จแล้วก็เย่หลานเปิด ulti วิ่งวิ่งวิ่งรวบ
痛がっちゃ嫌よ。
คือ skill ธาตุของเย่หลานอ่ะมันพอจะดึง monster เข้ามาใกล้ได้นิดนึงนะ ถ้าเราควบคุมทิศทางดีๆนะก็ตีตีตีไป ต้องบอกว่า ยาเอะเนี่ยต้องต้องดูดีๆนะ อย่าให้เสาขาด คือถ้าเสาถ้าเสาขาดเมื่อไหร่เนี่ย damage หายนะ อ่าจบละ แต่ห้องที่ชิลกว่าคือห้องห้องนี้มากกว่าห้องล่าง ทีมฟรีส ตีมอร์กาน่านะฮะ ที่มีการวี่มีโมนาเมนตี้แล้วก็เดีโอนา อ่านี้ต้องวิ่งวิ่งหามุมดีๆนะครับ เวนติจะได้รวบโดนหมด
これが運命です。
ทีนี้เนี่ยที่เหลือ ผมกดมั่วนะ <laughs> ผมไม่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เรียงอะไรเป๊ะหรอก เนี่ยก็ ตัวอะไรกดอะไรได้ก็กด แต่สังเกตว่าจะไม่กดตีปกติเลย
逃げようなんて思わないでよね。
อันอันนี้ เมื่อกี้นี่เกือบเกือบผิดจังหวะนะ เวนตี้เกือบหันหักซ้ายเอาไว้นิดนึง แต่ว่ายังทัน อ่ะจบแล้ว นี่เป็นตี้ที่ไม่ต้องกดตีเลย นะฮะ มาต่อไปชั้นต่อไปเป็น อะไรก็ไม่รู้แหละ ดูผมนั่งดูคลิปไปแล้วก็ <laughs> บรรยายไปด้วยนะ อ่าก็วางเสาย้ายขาดเปิดอันตีเฮหลานลิงวิ่งรวบ ดึงเชือกอ่าแล้วก็ตีไปด้วย อันนี้สังเกตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอมอนหินเนี่ยอ่ามันเสกเสาขึ้นมาผมก็เลยเอายาเอะวิ่งเข้าไปชิดเสาแล้วก็กดอันติใส่เลย ทีนี้มันก็ตายหินก็หายหมด นะฮะ ซึ่งถ้าคุณมีก็มันก็จะชิลไงอย่างที่บอกยาเอะนี่มันเป็นตัวชิลเลย อันนี้ผมเห็นมอนวิ่งห่างกันผมจะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเยหลานรวบ หรือเปล่าวะอ้าวไม่ได้ทำเหรอในคลิป <laughs> โอเคไม่ได้ทำ <laughs> อย่างที่บอกครับชั้นชั้นเก้ามันเป็นชั้น เอ่อยังไม่ใช่ชั้น end game อะนะดังนั้น จะเล่นอะไรก็ได้อะเล่นพลาดอย่างได้เลย อันนี้ อย่างชั้นนี้ผมรู้สึกจะไม่ค่อยได้รวบด้วยมั้งเนี่ย นี่ไงเวนติมันไม่มี ulti เว้ยผมก็เลยวิ่งเล่น อันเนี้ยวิ่งเล่นของจริง วิ่งมองมอนระเบิด อ่าอันนี้อันนี้ต้องเอาน้ำแข็งแช่ เอาเดียวหน้ามาเตะใส่ อันนี้ที่ผมกดเนี่ยเพราะว่าให้มันโดน damage แรงขึ้นแต่ว่า ด้วยความที่ฟองหรือโล่มันยังไม่แตกเนี่ยมันก็เลยยังไม่โดน damage ครับ ซึ่งผมผมทำไปทำไมก็ไม่รู้นะอ่านี่การวี่ การวี่ผมยิงพื้นอย่างเดียวเลยสังเกตนะ เล็งพื้นยืนนิ่งๆอย่าเดินนะครับเมื่อกี้มีฟองขึ้นมาถ้าเราเดินชนฟองนี่เจ็บหนักเลยนะ อ่ายิงเปาะอ่าเรียบร้อยจบ แทบจะไม่ต้องเล็งเลยครับงานวียิงพื้นเลยครับใครเล็งไม่แม่นยิงพื้นเลย จริงๆ มันชิลที่สุดละ อ่านี่ห้อง ห้องที่สามนะครับ มีเห็ดล้วน เปิดไปก่อน เนี่ยครับผมจะพยายามวิ่ง ดึงเส้นให้ได้ทุกตัว นะมันจะกระเด็นเข้ามาหาตัวเราครับเวลาเย่หลันวิ่งรวบ ต้องต้องต้องใช้ให้คล่องๆนะจะจะเจ๋งมากเลยไอ้ท่า ดึงเส้นได้ของเย่หลานนะ อันนี้มีจังหวะกด ต้องรอดูดีๆนะเพราะบางที monster มันจะไม่ต้องรอให้มันเกาะกลุ่มกันอะ skill ยาเอะ ulti มันถึงจะคุ้ม แต่ถ้าตัวมอนมันหนาจริงๆอันนี้อันนี้รู้สึกจะจบจบไม่หนักจบไว นี่เวนติรวบปั๊บ การวี่เปิด ulti แช่ โมน่าวางวางพื้นน้ำยังเอายังอันนี้ผมยิงพื้นนะผมยิงพื้นสังเกต จบแล้ว <laughs> โอเค ชั้นเก้าประมาณนี้ อ่านี่ชั้นสิบละ อ่าทีนี้ชั้นสิบ ผมก็จะดูละอ่า ไฟฟ้าเต็มเลยมอนไฟฟ้าเต็มเลย ดังนั้นเนี่ยห้องล่างเนี่ยน่าเอาน้ำแข็งลง แล้วก็ห้องบนมีไฟ มีมีหลายธาตุเลยข้างบน ผมก็จะห้องบนเนี่ยเริ่มจะรู้สึกว่าเอ้ยเล่นอะไรก็ได้ละแต่ห้องล่างเนี่ยต้องมีต้องมีน้ำแข็ง เพราะมีทั้งมอนน้ำกับมอนไฟฟ้า ดังนั้นเนี่ยน้ำแข็งเนี่ย น่าจะเป็นทางออกที่ดี กับไฟกับธาตุไฟ กับไฟกับน้ำแข็งได้หมดนะฮะอ่านี่ผมจะเล่นคล้ายๆเดิมเป็นยาเอะแล้วครับแต่เพิ่มผมเพิ่มเป็นสองไม้ เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าอยากวน ulti ธาตุไม้ไวๆเนี่ยต้องมีสอง สองตัวนะฮะอ่าแล้วห้องล่างผมรู้สึกว่าจะเลือกเป็น เอขอขอดูขอดูคลิปไปด้วยบรรยายไปด้วยนะฮะ ผมกำลังคิดอะไรอยู่นะตอนนั้น ผมรู้สึกว่าจะเล่นไฟกับน้ำแข็งจริงๆด้วยนะ น่าจะเป็น เอ่อโยมิยะแล้วก็ โรซาเลียแน่เลยผมหาโรซาเลียกับการวี่อยู่ ซึ่งนั่นไงอยู่ตรงนั้นไงโถเอ้ย ยังหาไม่เจออีก ยังอีก ขวามือเอ้ยตรงเมาส์น่ะ <laughs> ตลกตัวเอง รู้สึกผมจะใส่สามน้ำแข็งนะรอบนี้ คือไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ว่า ด้วยความที่มันยังเป็นชั้นที่ไม่สูงเท่าไหร่อ่ะ ผมก็เลยอยากลองเล่นอะไรสนุกสนุกนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหนื่อยแค่ไหนนะฮะผมจำได้ว่ามันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่ามันก็พอไหวอยู่ ซึ่งส่วนห้องบนเนี่ยผมไม่ห่วงเลยเพราะว่า พอมียาเอะมีธาตุไม้แล้วก็มีโคโคมิเนี่ย ไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ เลี้ยงเสาไฟฟ้าของยาเอะไว้ดีๆอันนี้ <laughs> skill คอเล่พลาดนะครับเมื่อกี้ อันนี้ผม ไม่รู้ทำไมซัดตัวเดียวลุ่นเลย เอาโคโคมิไปแบบว่ายืนชิดนะฮะ โคโคมินี่เวลาตอน heal อ่ะพยายามยืนชิด monster ไว้นะเพื่อให้มอนมันโดนระเบิดฟองน้ำ ไอ้เลขขาวอ่ะ อันนี้ก็ชิวๆไปครับไม่มีอะไรพยายามยืนอยู่ในวงไว้อ่ะแล้วก็วางเสาเรื่อยๆ cooldown อัน cooldown skill ของยาเอะมันไวอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ถ้ากด skill ตัวอื่นครบแล้วเนี่ยก็พยายามสลับยาเอะมากด skill เรื่อยๆนะจบแล้วโอเค อ่านี่โยมิยะ ผมจำได้ว่าผมเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะตีนี้ <laughs> เพราะว่าอยากดันอยากเล่นอะไรสนุกสนุกเอ๊ะจริงๆผมควรจะเปิดโล่ให้ โยมิยะก่อน ควรเอาเดียวหน้ามาเปิดโล่แต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะฮะ ก็เลยโดนมอนไถไป แก้ขัดด้วยกัน นี่ครับ เอาตัวอื่นออกมากดอันตีก่อน อันนี้ตอนนี้ จริงๆควรจะรีโหลดอีกรอบนึงนะแต่ว่าช่างมันเถอะนี่ก็ยิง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 ไว้ ไหวอยู่ไหวอยู่อ่า ด้วยความที่มันเป็นชั้นสิบด้วยแหละเนาะก็เลย เล่นอะไรสนุกสนุกได้นะขำๆนะฮะ มาชั้นนี้ห้องที่สอง ส่วนเวลาเลือก buff เนี่ยก็ ไม่ต้องคิดเยอะครับก็ buff อัตราคิโจมตีหรืออะไรเงี้ย หรือว่าพลัง skill ธาตุแรงขึ้น skill ulti แรงขึ้นอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ที่ผมเลือกนะก็จะเป็นประมาณนี้แหละส่วนใหญ่มันจะอยู่ซ้ายซ้ายมือสุดอะ buff ที่น่าเลือกอะนะอ่าอันนี้ อ้าว ไม่ทันบรรยายเลย <laughs> คือด้วยความที่เมื่อกี้นี้ มอนมันไม่เยอะ <laughs> มันก็เลยไปอย่างรวดเร็วอันนี้โยมิยะเปิด ulti ก่อนเลยแล้วก็เพราะว่าผมมั่นใจว่าวน วนให้ฟื้นฟูโยมิยะทันแน่นอนเพราะว่าโยมิยะผมใส่สี่ชิเมนาวะมันต้องใช้พลังงานในการกด skill ธาตุนะนี่ อ่าแล้วก็ยิงยิงยิงก็ยิงยิงยิง ไม่ได้แรงมากแต่ว่า มันก็ยัง chill นะ นะครับ กลายเป็นว่าไม่ค่อยยากเลยไว้ตรงนี้ ห้องสามครับ เดี๋ยวมันจะไปคิดเยอะตอนชั้นสิบเอ็ด สิบสองเลยนะซึ่งอันนี้ก็ดูขำๆไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้วางเสาวางพืช ปฏิกิริยาเต็มที่ครับตรงนี้มาเฟือง แล้วก็ไฟฟ้ามีไม้ผมว่ามันเป็นสามธาตุสามธาตุที่ น่าจะ work ที่สุดแล้วตอนนี้นะครับสำหรับธาตุไม้ และโคโคมิเป็นตัวที่ดีมากๆนะผมพูดเลย คือ ไม่ต้องกลัวตายอ่ะ เนี่ย ยืนชนมอนเลย เพียงเสียเสียนิดเดียวคือ ถ้า ถ้าโคโคมิเปิด ulti แล้วตัวแข็งเหมือนไรเดนนี่คือผมจะรักเลยอ่ะ อันนี้ผมเปิดด้วย ulti โยมิยะอีกรอบ รู้สึกว่ารอบนี้ผมจะแอบช้านิดนึง เพราะว่าเนี่ยแหละด้วยความที่เอาตี้เล่นมานะ อยากทำ feel น้ำแข็งแล้วให้โยมิยะยิง อันนี้ก็หลบนิดหน่อยอันเนี้ยโยมิยะค่อนข้างแพ้ไอตัวพวกนี้นะเพราะว่าตอนมันเสกยุงออกมา มันจะควบคุมการเล็งยากมากเลยต้องเอาวิ่งเอาตัวชิดอะ คือถ้าตัวไม่ชิดนี่คือลำบากอะ แต่ด้วยความที่ตัวธาตุน้ำแข็งของผมมีสามตัว มันวนทันอยู่แล้วอะ อันนี้ปิด ปิดด้วยการที่ยิง ยิงพยายามเล็งต่ำไหมครับอย่ายิงสูงเพราะว่า ใช่ครับถ้ายิงสูงแล้วเข้าหัวมันติดคลิแต่ว่ามันไม่คุ้มหรอกครับถ้ามันยิงไม่โดนอ่ะ พยายามเล็งเท้าเล็งเท้ามอนดีกว่านะเวลาใครเล่นการวิ่งแบบยิงชาร์จยิงนะอันนี้ผมแนะนำนี่เป็นทริคส่วนตัวเลยผมยิงพื้นตลอดยิงเท้าอะไรเงี้ย อ่าอันนี้อันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับห้องบนเนี่ยเอาเอาเซตน้ำแข็งไปเลยครับ ส่วนห้องล่างเนี่ยเอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้มีดอกไม้ใช่ไหม ผมจำได้ว่าเล่นไฟนะธาตุไฟ ถ้าจำไม่ผิด แต่ห้องบนเนี่ยผมแทบจะออโต้เลยครับใส่ทีมนี้ทีมน้ำแข็งทีมแช่เข้าไป เพราะว่ามันมีตัวมอนน้ำเพียบเลย อ่าห้องล่างห้องล่างผมทำอะไรนะผมจำไม่ได้ อาโยมิยะน่าจะเป็นทีม basic โยมิยะป่ะ ทีมโยมิยะน้ำแล้วก็มีจงหลี หรือเปล่า อ่าเอาหาอะไรเนี่ย <laughs> น่าจะมีจงหลีนะ เฮ้ยนายเออนั่นแหละ แล้วก็ฮิวตัวหนึ่ง น่าจะเป็นโคโคมิ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่าใช่เพราะมันชิว คือไม่ได้สนธาตุอะไรเลยครับแต่ว่าโคโคมิมันกันตายได้ดีที่สุดละ นะมีจงหลีกับโคโคมิคือไม่ต้องกลัวตายครับถ้าคุณเล่นไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะนะ อ่ะนี่เป็นห้อง รวบ อันนี้ผมรวบพลาดรวบเบี้ยว รีบไปหน่อยอ่าแต่ก็ ช่างมันไอไอตัวที่โดนรวบอยู่ผมปล่อยไปเลยนะ เพราะมันโดนแช่แน่ๆผมก็เลยหันหน้าทิ้งละ เนี่ยผมยิงพื้นปาบ ยิงพื้นปาบ ยิงพื้น อ่ายิงเท้าเล็งเท้านะฮะอันนี้อันนี้รอบนี้ขอแก้ตัว นี่นี่นี่เล็งละเล็งละแล้วก็ยิงป้าบเข้าไป อ่ารวบหมด ไม่ต้องรีบนะไอเกวนติเอาจริงๆแล้วพยายามเล็งดีๆก่อนแล้วค่อยค่อยยิง มองตัวที่ใกล้ที่สุดแล้วก็พยายามยืนให้เป็นตรงแนวครับ เนี่ยเนี่ยพยายามผมวิ่งออกนอกวง แล้วก็รวบ แค่นี้แหละสบายละ แล้วตัวที่เหลือก็ ไม่ต้องเล็งนะฮะ ขอแค่กด skill วาง skill เรื่อยๆ ทุกตัวก็จะมีพลังงานเหลือๆ ห้องนี้รู้สึกจะ ตัวอะไรนะ อ๋อถ้าเป็นทีดีอ๋อมิมิตาเชอร์ก็ชิวเนาะ อ่าอันนี้ผมไม่รู้ทำไมกดโยมิยะ แล้วก็ <laughs> คือลำดับอันนี้อันนี้ผิดผิดมากเลยนะแต่ว่าช่างมันเถอะ ผมก็เล่นคือห้องนี้เนี่ยเนี่ยไอพอมันสนใจเราเนี่ยมันจะไม่สนใจเสาแล้วครับดังนั้นเราเราทิ้งไปเลยครับห้องนี้มันไม่จับเวลานะ ดังนั้นก็ชิวๆไปครับพอมันมาสนใจเราก็ เราจะเล่นอะไรก็ได้อะยืนมองหน้ามันแป๊บหนึ่งก็ได้เนี่ย อ่ะอย่าตายก็พอแค่นั้นเลย เล่นอะไรกับมันไปอ่ะยิงค่อยยิงไป อ่าจบ อ่า ประมาณนี้ครับห้องชั้นหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ชั้นสิบเอ็ดห้องหนึ่งเอองงละ อันนี้ห้องสอง สังเกตผมจะเลือกการ์ดซ้ายหมดเลยเนาะเพราะว่า ส่วนใหญ่มันเป็นการ์ดโจมตีอันห้องนี้นี่คือการวี่ การวี่คือทุกสิ่งครับ พยายามเลี้ยงพลังงานให้ดีๆครับห้องเนี้ย เหมือนผมจะหวุดหวิดการวี่เกือบตายไปรอบหนึ่งด้วยเพราะเพราะว่าลืมลืมมอง แต่ก็ยังเพลินๆอยู่ อันนี้เนี่ยเนี่ยระวังฟองระเบิดไว้ครับ เนี่ยโดนอันนี้โดนนะโดนโดนการวี่นะ
足元に気をつけて。
หายหายเลือดหายเกือบครึ่งอ่ะดูดีๆอ่ะแต่ผมด้วยความที่เห็นเห็นพื้นเดียวหน้ายังอยู่ก็เลยรีบสลับตัวออกมารับฮิว อันนี้ยิงเล่นไปก่อนมอนอยู่ไกลครับแล้วก็พอมอนมาใกล้ก็เปิด ulti ป้าบ
お触り禁止。
วางดอกบัว เดียวหน้ากด ulti เพื่อที่ให้มอนมอนโดนตีแรงขึ้นนะเพราะว่ามันมีสถานะโอเมนของเอ่อโมนา อันนี้ก็ ยิงไปยิงไปนี่ระเบิดระวัง
一緒に
เอ๊ะระเบิดแล้วเหรอเมื่อกี้ระเบิดแล้วเหรอแต่ด้วยความที่ผมมีโล่อยู่มั้งผมก็เลยวิ่งชิวเลย
部外者禁止。
เดียวหน้าผมเป็นสายเลือดกับสายโล่ทำทำเลือดให้เยอะที่สุดอะผมไม่ค่อยสนเด้งเลือดเท่าไอ้เล่ฮิวเท่าไหร่
この仕事は排除するべきですね。
อันนี้พยายามยืนกลางวงไว้
お触り禁止。
แล้วก็แช่นะครับ
ふう。
อันนี้เวนติเนี่ยถ้าถ้าคุณทำให้มันติดน้ำแข็งหมดอะแล้วโชคดีอะ ไอพายุมันจะเป็นน้ำแข็งนะถ้าพายุเป็นน้ำแข็งนี่คือชิลเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นก็ได้นะสนใจแค่ วน ulti การวิ่งให้ทันแค่นั้นคุณก็ชนะละ ห้องนี้ อ่าอันนี้อันนี้ผมน่าจะลำดับดีขึ้นนะมั้งเอาเฮ้ยทำไมโยมิยะ เอาเลยเหรอเอาอย่างนี้เลยเหรอ
許さない。
ผมต้องกดโคโคมิ ulti แน่เลยวะถ้าจำไม่ผิด ไม่กดเว้ย เอาวะอ๋อน่าจะปั่นพลังงาน skill ธาตุโรซาเลียก่อนนะนี่ วางอ่า ถึงเวลาเอาโยมิยะออกมายิง เปาะแปะเปาะแปะ ด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับผมรีบสลับตัวออก คือเอาจริงๆโยมิยะเนี่ยแอบแอบเล่นยากนะใน Abyss ถ้าเจอมอนหนาๆอย่างเงี้ยอ่านี่ ไม่รู้ว่าทำไมมอนตายแต่มันก็ตายแล้ว นะจบแล้ว <laughs> ผมก็จะเล่นประมาณนี้แหละคือผมไม่ได้ตั้งใจแบบว่า ต้องเป๊ะทุกทุก step อะเพราะมันเหนื่อยอย่าไปเล่นอะไรที่มันเหนื่อยเลยนะ เอาแค่ชิวๆนี่ อันนี้คือผมไม่มี ulti สักตัวเลยผมก็เลยต้องมานั่งปั้น ulti นะฮะเพราะว่าไม่ได้เก็บจากห้องที่แล้ว
逃げようなんて思わないでよね。
อันนี้จังหวะผิดมาก เพราะว่าเมื่อกี้เวนติมันต้องเล็งยิงตัวใกล้สุดไงแล้วไอ้ตัว ฟาตุยมันดันพุ่งเข้ามาอยู่ข้างตัวผมเวนติมันก็เลยหันพลาดนะฮะ แต่ด้วยความที่ ไม่รู้ทำไมผมก็ยังชิลอยู่นะ เอา เอาการวิ่งมายิง ผมพยายามจะเคลียร์ตัวธนูออกก่อนเอามั้งอ่าเนี่ย อันนี้มอนสนใจดอกบัวละ แล้วก็เอาโมนาออกมาวาง skill เหมือนเดิมเหมือนกัน เอาเป็นตัวล่อ อันนี้ผมเก็บ ulti นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีมอนอีกเซตหนึ่งนี่ไง แล้วก็พยายามหนีรวบละ ป้าบ ด้วยความที่มอนเซตนี้มันเกิดใกล้กันรวบง่าย อันนี้ต้องแปะคอยแปะน้ำแปะน้ำแข็งตลอดนะ แล้วเราจะสบายครับห้องนี้ ขอแค่ ulti ไม่ขาดอะ ยังไงก็ แทบจะ สบายๆเลยนะ อ่า ครึ่งล่างแล้วห้อง สำหรับชั้นสิบเอ็ดห้องสุดท้าย อันนี้เนี่ยพยายามยิงตามันให้แตกก่อนเลยครับ อันนี้ผมไม่สนอะไรเลย พยายามเอาโยมิยะยิงตามัน แต่พอมันลงมาเนี่ยผมจะสลับ น่าจะสลับเป็นโรซาเลียนะ ถ้าจะไม่ผิด ถ้าตามันจุ่มพื้นอยู่อะผมจะเอาโรซาเลียมากด E ใส่ อ่ะโดนโดนโดนไปนัดหนึ่งแต่ก็ ไม่ได้โดนขนาดนั้นอันนี้โรซาเลียผมมี ulti พอดี น้ำน้ำไอ้น้ำแข็งกับสายฟ้าเนี่ยมันค่อนข้าง น้ำแข็งค่อนข้างชนะนะ กับไฟสองสองธาตุนี้เล่นได้ อันนี้ก็อ่านี่แตกละผมก็พยายาม จัดรัวๆนะฮะ ซึ่ง จริงๆแล้วถ้านี่จริงๆโชคดีมากเลยนะ เพราะว่าผมอะ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ มันก็พอไปวัดไปวาได้ อันนี้ก็พยายามอ่าล้มล้มเดียวจบนะฮะสำหรับไอ้ดอกไม้ไอ้ดอกไม้นี้ โอเค จบชั้น สิบเอ็ด นะครับ ต่อไป ชั้น สิบสอง ทีนี้นะครับชั้น สิบสอง เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด ผมจะเอา National Raiden ขึ้นบน แล้วก็ห้องล่างจะเป็นยาเอะกับธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำ อ่าเนี่ย National Raiden บน เพราะว่า National Raiden เนี่ย มันทำ damage ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะสำหรับที่คือทีมที่ผมปั้นนะนะ ไวที่สุดละ แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมอนมันไม่มีตัวที่กระเด็นได้เลย ผมก็เลยแบบ อ่าชิลละเอาไรเดนยัดยัดเลย อ่า เดี๋ยวก็จะมาดูกันครับว่า rotation ประมาณไหน เริ่มมาผมก็ปาดไรเดน skill E ก่อนนะครับ วางพื้นเบนเน็ตซิงชิวเปิด ulti ปาดน้ำทีนึง แล้วก็ ซิงหลิงกด ulti ครับ แล้วก็วางโยนโกบ้าด้วยนะ เมื่อกี้โยนโกบ้าด้วย แล้วก็เอาไรเดนมาฟันฟันฟัน ฟันฟันฟัน ulti ตัวเองมาแล้ว ไปดูตัวอื่น อ่าเวเนตพื้นมาแล้ว แต่ว่ามอนจะตายแล้วผมก็เลยยังเก็บไว้ก่อน แล้วก็ค่อยวิ่งไป ปาดหนึ่งทีวางพื้น ซิงชิวซิงชิวเปิด ulti ปาดน้ำทีหนึ่งโดนนะ เมื่อกี้เกือบไม่โดนนะ คือโชคดีที่มันโดนอะ ปลายน้ำมันโดนพอดีเมื่อกี้ อันนี้ ulti ไรเดนยังไม่มานะ แต่ว่า จริงๆแล้วไรเดนไม่ได้ตัวทำ damage ครับ ดังนั้นแน่นอนครับ แค่เปิดกรงจักรกับน้ำซิงชิวก็ตายแล้วครับเมื่อกี้ อันนี้ตีห้องนี้ วางเสา วางดอกบัว เปิด ulti เยหลานแล้วก็วิ่งครับวิ่งวิ่งให้ครบทุกตัว เพื่อที่จะดึงมันเข้ามาป้าบอ่าแล้วก็เอาโคมิมาวาง แมงกะพรุนนะครับ แล้วก็นิยาเอะเช็คเช็คให้ดีอีกทีนึงว่าเสาครบสามไหมแล้วค่อยกด ulti นะเมื่อกี้ ด้วยการที่กดกดให้หมด cooldown นั่นแหละเสาครบสามอันแน่นอนนะฮะ อันนี้เปิด ulti โคมิแล้วเดินยืนจุ่มครับ ไอมอนตัวนี้เนี่ยมันชิดมันชิดเราตลอดอยู่แล้วดังนั้น ผมก็เลยเปิด ulti โคมิยืนใส่เลย อ่านี่ อ่าหมดแล้วครับเหลือสามตัว wave ต่อไป ตัวนี้ผมจะค่อนข้าง น่าจะโฟกัสที่ไอ้ฟาตุยไฟฟ้านะ เพราะว่า ถ้ามันเปิดเกราะเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะเหนื่อยอันเนี้ยมันเปิดละ ซึ่งพอมันเปิดเกราะธาตุน้ำตีไม่เข้า ถ้าน้ำเจาะเกราะไฟฟ้าไม่เข้าครับ แล้วผมมีตัวเดียวที่จะเจาะมันเข้าก็คือธาตุไม้ ซึ่ง มันลำบาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับโคโคมิก็แบก เพราะว่า ไอ้ป๊อปแปะของโคโคมิอ่ะมันระเบิดเป็นกายภาพ มันยังทะลุ มันยังทะลุเกราะเข้าไปอยู่ สุดท้ายก็ ชนะแบบ ง่ายๆครับ เพราะโคโคมิ นะฮะ โคโคมิเป็นตัวที่ดีมากเลยนะสำหรับการลง Abyss คือถ้าใครยังลังเลอ่ะผมบอกเลยว่า ดีครับ คุ้ม กดมาเล่นสบายครับ อ่ามา อันนี้ National Raiden ไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรมากครับ แล้วผมก็ใส่ตัวที่เลือดเยอะที่สุดก่อนเลยก็คือ Mirror Maiden นะฮะ rotation เหมือนเดิมตลอดครับ ยกเว้นว่าผมจะทำอะไรผิดพลาด อันนี้ผมพยายามยืนในวงเบนเน็ตไว้แล้ว เพื่อที่จะได้รับ buff อันนี้ก็ยืนฟัน นี่โชคดีนะที่มันไม่ได้เดินถอยมากกว่านี้ เพราะว่าผมโดนล็อกขาอยู่เห็นไหม อ่า ตอนนี้ตายละ โอเค ทีนี้ผมก็วิ่งใส่ ตัวที่หนาลองลงมาก็คือ ซีซินเมดนะฮะ อันนี้วาร์ปเขาบิงหนีแล้วละ พยายามหา เมื่อกี้ไรเดนหน้าสั่นนะฮะ เมื่อ <laughs> กี้ไรเดนหน้าสั่น แต่ก็ไม่สนนะครับ นี่มันฟาด เลือดจะหมดแล้วฟาด อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเก็บ ulti หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะ อ๋อ ไม่ ไม่เก็บว่ะ นี่ปาดไม่โดนนะ <laughs> อันนี้ปาดไม่โดนเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ อันนี้รู้สึกว่าผมจะ โอ้โห ไม่ ไม่เก็บเลยเว้ย ไม่เก็บหน่อยเหรอ <laughs> นี่ นี่บอกตัวเองนะเนี่ย <laughs> โอเค ต่อครับ อันนี้โอ้อันนี้เป็น Primo Geo Vishap ห้องนี้เนี่ยปกติอ่ะ จะต้องมีโล่หรือว่า ให้ตัวละครติดธาตุแล้วมอนตีเรา เพราะว่าถ้ามันตีแบบฟาดธรรมดา มันจะตีเป็นธาตุหินครับ แล้วโล่มันจะหล่นผลึกไอไอผลึก โล่มันจะหล่นออกมาให้เราเก็บ แต่ว่าผมอ่ะไม่สนเลยเว้ย เพราะว่าผมอ่ะ มั่นใจว่า damage ทันแน่นอนก็เลยยัดยัดมีดเลย เนี่ยเนี่ยจริงๆต้องหาโล่เก็บนะ เนี่ยเลือดเลือดหวบไปเลยเพราะว่าโดน ถ้าถ้ามีโล่ก็ดีครับ ห้องเนี้ยมันจะสบาย แต่คือผมอะ มั่นใจในตัวละครประมาณหนึ่ง ยาเอะ ยาเอะวางเสาไว้ให้ตลอดครับ แล้วก็เนี่ยเย่หลานจริงๆเย่เย่หลานนะเอามา เพื่อให้โคโคมิเก่งขึ้นครับ ผมแค่ใส่มาเพื่อให้มันเป็นสองน้ำ เพื่อให้ได้รับ buff ธาตุน้ำเต็มที่ได้เลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอพอเย่หลานเปิด ulti สักพักนึงเนี่ยรอจังหวะเปิด ulti โคโคมิแล้วก็ยืนซัดเลยครับ อ่าตูมตามตูมตาม มะเฟืองมาเรื่อยๆเลยนะสังเกต ถ้าถ้าถ้าเลี้ยง ulti ไอ้นักเดินทางดีๆอ่ะ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นอย่างคอเล่หรือว่าผมไม่แน่ใจไทนารีเขาเล่นทีมนี้ไหมคิดว่าไม่แต่ก็ ถามว่าเล่นได้ไหมคงเล่นได้เพราะว่าไอ้พื้นพื้นหญ้าของไทนารีมันก็ทำมะเฟืองเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ผมไม่มีในไอดีหลักผมก็เลยไม่รู้ อันนี้ห้องนี้รู้สึกจะไวมั้งไวปะวะ รู้สึกจะไวแต่ห้องนี้อันตรายอันอันตรายมากด้วยผมจะเตือนไว้ก่อน เพราะว่า ถ้าคุณเดินชนฟองแบบไม่รู้ตัวเนี่ยไรเดนล้มล้มเลยครับ ต้องต้องพยายามมองดีๆแล้วก็ เนี่ยครับ อย่าอย่าเผลอเด็ดขาดเลยอะห้องเนี้ย ไอ้นี่นี่นี่คือจังหวะอันตรายมากเห็นไหมไรเดนผมชนฟองไปทีนึง ผมรีบสลับออกเลยเพราะว่าถ้าตายคือต้องรีใหม่ แต่ว่าการรีบสลับออกเนี่ยเพราะว่าเพื่อความ safe นะ เนี่ยอันนี้เลือดเลือดไอเดนอ่าโอเครีกลับมาละผมก็ชิลละ กลับมาฟาดต่อได้ อ่านี่เหลือตัวเดียวก็ตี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 อันนี้ฟองน้ำชนไปทีหนึ่งเห็นไหม มันลดเกินครึ่งครึ่งหลอดนะครับมันโคตรอันตรายเลยครับ <laughs> น่ากลัวมากครับเอาจริงๆ อันนี้ผมไม่กล้าเปิด ulti เพราะว่ามันจะตายอยู่แล้วผมก็เลยพยายามเก็บไว้ wave สุดท้ายนี่ แล้ว wave สุดท้ายผมก็ใส่เต็มครับ เนี่ยยังยืนอยู่ในวงนะอ่าแล้วก็เปิด ulti ไรเดนปาดป้าบ ไรเดนผมเป็นแค่ไรเดน ซี หนึ่ง ครับไม่มีผลกับ damage เนาะ อ่าจบละ ต้องพยายามพยายามระวังฟองน้ำดีๆเลยครับสำคัญที่สุดเลยห้องเนี้ย ทีนี้อันนี้น้องไก่ ไอ้ไก่เนี่ย ทริคของผมคือเอามันติดไฟฟ้าเรื่อยๆครับ สังเกตหลอดเกจไฟฟ้าที่ขวาบนของชื่อมันนะเออถ้ามันเต็มเมื่อไหร่มันจะคลั่ง พอพอมันคลั่งเนี่ยเรารอแป๊บหนึ่งอ่ะจนมันเหนื่อยอ่ะมันจะนอนยาวเลยครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ไม่สนอ่ะนี่นอนละลงไปนอนละ นี่เช็คผมพยายามเช็คเสาเช็คปฏิกิริยายาเอะแล้วก็พยายามซัดลงไปเลยครับ นี่ธาตุไม้ วางน้ำ ยิงมะเฟืองรัวๆเปิดอันตีให้หลานยิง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 สลับยาเอะมาวางเสาอย่าให้ขาด โคโคมิอันติแล้วก็ยืนสอยครับ ยืนสอยจริงๆมะเฟืองมะเฟืองไม่ค่อยแรงนะเพราะว่ามอนเป็นธาตุไม้ถูกไหมแต่ว่า ไม่สนอยู่แล้วครับ หวัง damage จากไฟฟ้ากับน้ำอยู่แล้ว อ่า ธาตุไม้ถือว่าเป็นของแถมอะ เอาไปทำปฏิกิริยาเฉยๆเพื่อให้ไฟฟ้ามันแรงขึ้นอ่ะแล้วก็จบแล้วครับ สำหรับ Abyss ทั้งเรียกว่าอะไรอ่ะ ชั้นชั้นเก้าถึงชั้นสิบสองนะครับผมเล่นผมเล่นประมาณนี้ ถ้าถ้ามีอัปเดตมอนใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้อีกไหมคิดว่าดีไหมถ้าดีหรือมีประโยชน์เนี่ยผมก็ คอมเมนต์ไว้นะฮะ ก็จะยินดีมากถ้าชอบกันก็จะทำมาทุก เรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกทุกรอบที่มอนเปลี่ยนแล้วกันนะผมจะทำสักคลิปหนึ่งประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมอย่าลืมเช็คนี่นี่นี่เช็ค ไอ้พรจันทรานะฮะส่วนบิวบิวตัวละครเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะเป็นแบบรีวิว ไอ ดี ตัวเองอะไรเงี้ยนะโอเคครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อที่จะแบบ คลิปผมเนี่ยมีคนเห็นเยอะๆนะฮะ ฝากด้วยครับช่อง JIMPENTO ครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย